กราบสบายดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวคำจุนก็ยืนอยู่ที่ BTS อโศกเนาะพี่น้อง สถานีอโศก โอ้ <laughs> เสียงโอนขนาดเนาะพี่น้องเนาะ กะซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนกะนั่ง BTS มาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวคำจุนมาประมาณบ่าย 2 เนาะพี่น้อง ของวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง วันที่ 2 กันยายนเนาะ แต่ว่าคลิปบ่าวคำจุนยังบ่ฮู้ว่าสิได้ลงมื้อใดเนาะพี่น้อง ถ่ายไว้เนาะ กะบ่าวคำจุนกะจะทยอยลงให้พี่ๆ FC รับชมเนาะพี่น้อง กะซึ่งว่ามื้อนี้กะสิพามาชมห้างเทอร์มินอล 21 นะพี่น้องนี่เนาะ เพราะว่าห้างนี้เป็นห้างที่สวยมากเนาะพี่น้อง อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยเนาะ หรือว่าอยู่แถวๆ แยกอโศกเนาะพี่น้อง กะบ่าวคำจุนกะเห็นว่าอยู่ในห้างเพิ่นมีงานอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวคำจุนกะเลยเดินทางมาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมมื้อนี้เนาะ ไป เดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาเข้าไปภายในห้างเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่สถานีอโศกเด้อพี่น้องเด้อ BTS เนาะ มุ่งหน้าไปเคหะ ปลายทางเคหะ สำโรงเคหะนู่นเนาะ ฝั่งนู้นก็จะวิ่งไปหมอชิตเนาะพี่น้อง หมอชิตคูคตเนาะ พุ้นเนาะ เดี๋ยวเราสิเดินไปตามสกายวอล์กตรงนู้นแหละเนาะพี่น้อง ไป กะสำหรับจะเข้าไปห้างเทอร์มินอล 21 เนาะ กะทางออก 2 เนาะพี่น้อง นี่ สถานีนี่ก็เพิ่นมาใช้บริการหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นจุดศูนย์การค้าเนาะ ห้างดังย่านกรุงเทพมหานคร ภายในสถานีเพิ่นก็จะมีร้านอาหารอยู่เนาะพี่น้อง มีร้านขายของเยอะมาก ตรงนี้เป็นแลกเปลี่ยนเงิน <laughs> แลกเปลี่ยนเงินตรา ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 ก็นี่เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็เดินทางเข้ามาภายในห้างแล้วเนาะ อันนี้เป็นชั้น M เนาะ เดี๋ยวมาชมมุมสูงตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้อง โอ้โห สวยมากพี่น้องเอ๋ย ห้างกรุงเทพมหานครเนาะ นี่เนาะ หรือว่าพี่ๆ FC อยากจะมาเที่ยวมาชมก็สามารถมาได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเดินทางสะดวกสบายเนาะ ติดกับ BTS อโศกเลยเนาะพี่น้อง สวยมาก ข้างล่างก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวจูนพาขึ้นสนามบินเนาะ โซนสนามบิน บันไดเลื่อนที่ยาวเป็นไฮไลท์ของห้างนี้เลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเที่ยวกันหลายอีหลี เดี๋ยวบ่าวจูนจะพาขึ้นข้างบนเลยเนาะ โอ้ สูงมากนะพี่น้อง เป็นเหมือนขึ้นไปสนามบินเนาะ บันไดสนามบินนะพี่น้อง นี่เนาะ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งมุมสูง <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้เนาะ คือสูงจริงๆ นะพี่น้อง บันไดเลื่อนตรงนี้เนาะ โน่น เฮาขึ้นมา แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าขึ้นบันไดเลื่อนเพิ่นบ่ค่อยถ่ายกันเนาะ เป็นกฎของกรุงเทพมหานครนะพี่น้อง <laughs> นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือบ่าวจูนขึ้นมาตรงชั้น 4 เนาะพี่น้อง ชั้น 4 แนมลงไปบันไดเลื่อน ตรงชั้น 3 เนาะ แบบสูงมากนะพี่น้อง หัวใจจะวาย <laughs> สุดยอดเนาะ ความยาวและความสูงของ เดี๋ยวบ่าวจูนพาชมโซนชั้น 4 นะพี่น้อง โซนนี้เนาะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารนะพี่น้อง แบบเดี๋ยวบ่าวจูนพาเดินรอบๆ เนาะ แต่ว่าบ่าวจูนจะบ่มีข้อมูลหยังเด้อพี่น้อง เน้นภาพเน้นความสวยงามในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ห้างเพิ่นนี่แบบตกแต่งสวยมากนะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสะพานสีส้มเนาะ อันนี้เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นประเทศหยังนะพี่น้อง พี่ๆ FC ฮู้ก็เม้นมาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต่อแถวซื้อชาไทย สะพานสวยมาก เดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาขึ้นไปชมโซนอาหารประจำห้างเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นขายแบบราคาถูกเนาะ เหมือนแบบร้านขายทั่วไป สวยมาก แบบตกแต่งแบบแตกต่างจากห้างอื่นเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมสูง แบบบ่กล้าแนมลงเลยนะพี่น้อง สะพานแบบนี้ก็จะมีทุกสาขาเลยเนาะพี่น้อง ของห้างเทอร์มินอล 21 เนาะ นี่ ชั้น 5 จะเป็นโซนศูนย์อาหาร โซนศูนย์อาหารของห้างนี้คือเป็นไฮไลท์ของห้างเลยนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขายราคาบ่แพงเนาะ แบบขายคือตามร้านทั่วไปนะพี่น้อง สามารถซื้อได้นะ เดี๋ยวให้ชม พุ้นเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนพาเข้าไปชมบริเวณเพิ่นขายร้านอาหารโน่นเนาะพี่น้อง หากว่าพี่ๆ FC อยู่แถวใกล้ๆ หรือว่าว่างๆ กะมากินอาหารอยู่ห้างได้เนาะพี่น้อง รับรองรสชาติถูกใจ ราคาถูก ชั้น 5 นะพี่น้อง คือเพิ่นแบบตกแต่งชั้นนี้สวยจริงๆ นะพี่น้องนี่เนาะ ไป เดี๋ยวไปชมข้างในของ เดี๋ยวพาไปชมตรงนู้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราต้อง ถ้าจะซื้อต้องแลกคูปองเงินเนาะพี่น้อง หรือว่าอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น บ่าวคำจุนก็บ่จัก <laughs> ต้องแลกก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่รับเงินสดเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำ ลาบไก่ทอดก็มีนะพี่น้อง ส้มตำปูปลาร้า 30 บาท 60 บาท 30 บาท 40 บาท มีหมดเนาะพี่น้อง โอ้โห ตรงนี้ต่อแถวกันยาวมาก ก๋วยเตี๋ยว 45 บาทเนาะ นี่คือพามาชมคร่าวๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะบ่ได้ถ่ายหยังหลายเนาะ 30 บาทก็มีนะพี่น้อง 35 บาท เนาะ เพิ่นนั่งกันกินเต็มเลย อาหารไทยขายดีมาก ต่อแถวกันยาวมากเลย อาหารไทย 30 บาท 35 บาทนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยว 40 บาท ไปพี่น้อง บ่าวคำจุนจะถ่ายให้คร่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ กะพาชมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างนอกต่อ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นบ่สามารถแบบว่าจ่ายเงินสดได้เนาะพี่น้อง ต้องไปแลกเอาแบบคูปองนะพี่น้อง คือว่าเฮาแลกเข้าไปแล้วก็ ถ้าเฮาซื้อหยังบ่เบิดกินบ่เบิดก็สามารถมาแลกเอาเงินคืนได้เนาะ เป็นห้างที่สวยหรูเลยนะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ มาก นี่จะเป็นชั้น 6 เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนพาขึ้นมาชมบรรยากาศบริเวณชั้น 6 นะ อันนี้มีถ่ายทำแบบนี้ด้วยนะพี่น้อง ชั้น 6 ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นฟิตเนสเนาะพี่น้อง โน่นชั้นข้างบนสุดจะเป็นฟิตเนสเนาะ โอ้ สุดเลย บ่าวคำจุนพามาวันนี้ แต่ว่าจะบ่ได้ถ่ายหยังหลาย ให้ชมวิวคร่าวๆ เนาะพี่น้อง ชมบรรยากาศภายในห้างคร่าวๆ เนาะ เฮาถ่ายหลายก็บ่ได้นะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุนก็สิพาลงข้างล่างเลยเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้จะเป็นชั้น 5 เนาะ มีหุ่น ไหนๆ ก็มาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุนพาชมบรรยากาศชั้น 3 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นชั้น 3 เนาะ เดี๋ยวพามาชมฝั่งนี้เนาะ มีหยังให้ชมบ้าง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคำจุนสิพาลงไปตรงชั้นที่เพิ่นขายอาหารอยู่ข้างล่างเลยเนาะพี่น้อง ชั้น G เลยเนาะ หาทางลงตรงไหนเนาะ
Come with me. Alright? We come together.
เนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำจุนจะพาลงมาตรงชั้น LG เนาะพี่น้องอันนี้คือเป็นชั้นสุดเลยเนาะ น่าจะเป็นชั้นใต้ดินเลยเนาะพี่น้อง โอ้โซนนี้ยังบ่เคยมาเดินจักเทื่อนะพี่น้องเป็นครั้งแรกมาเที่ยวห้างนี่เพิ่งได้มา นี่เนาะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศบริเวณข้างล่างสุดเลยเนาะพี่น้อง มันก็จะมีร้านขายอาหารแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยเนาะพี่น้องนี่เนาะ เป็นบูธขายแบบนี้เนาะ เดินโซนนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เกือบบ่ลงมานะพี่น้องชั้น LG เด้อพี่น้องเด้อ ทุเรียนทุเรียน หอมมาก อ๋ออันนี้เป็นเรือ อันนี้เป็น ร้านหมูโดยเฉพาะเลย อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้อง ชั้นนี้เรามาห้างเทอร์มินอล 21ยังบ่ทันเคยมาเดินจักเทื่อเนาะพี่น้องเพิ่งมาเดินครั้งแรกนะเนี่ย เนาะ หากว่า PPFC อยากจะมาเที่ยวมาชมก็แวะลงมาได้เนาะพี่น้องเนาะชั้น LG Terminal 21พระ อโศกเนาะพี่น้อง <laughs> สาขาอโศก โอ้ยังมีอีกเนาะพี่น้องนี่ลงไปก็ยังมีอีกเนาะ นี่ ตรงนี้จะเป็นบ่อ ชั้น LG ลงไปข้างล่างก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งเนาะพี่น้องแบบบางคนจนคิดว่าชั้น LG จะเป็นชั้นลึกสุดแล้วเนาะ ยังมีอีกเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้มุมสูงนะ ที่เฮาลงไปวังเกนี่เนาะ นี่พี่น้องบ่าวคำจุนลงไปบางอย่างนี่เนาะ เป็นโซนขายอาหารแบบมีหลายอย่างเลย สวยมากห้างนี่เนาะพี่น้อง ทุกสาขาเลย แต่ว่าบ่าวคำจุนให้เป็นสาขาพระราม 3 สวยที่สุด ห้างเทเวนโน 21 เนาะ แต่ว่าจะอยู่ไกลแน่นะพี่น้อง ถ้าอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่ต้องบอกเลยว่าห้างนั้นนี่แน่นมากเลย โอ้โห ไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาออกฝั่งนี้เลยเนาะ โซนฝั่งนู้น โอ้โห สูงแบบหัวใจจะวายเลยนะพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาออกตรงสถานีอโศกเลยเนาะพี่น้อง
Chúng tôi
สุดยอดบันไดเลื่อนประเทศไทย นี่เนาะพี่น้อง ขึ้นมาจากชั้น M นะพี่น้องเนาะ สูงเหลือเกิน ผู้ใดกลัวความสูงห้ามขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวคำจุนก็ออกมาข้างนอกแล้วเนาะ กะคลิปนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็พามาชมบรรยากาศที่ห้างเทเวนโน 21 เนาะ สาขาอโศกเด้อพี่น้องเด้อ เอาว่าพี่ๆ FC อยากจะมาเที่ยวมาชมก็แวะมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ติดกับ BTS อโศกเลยเนาะ แบบเดินทางสะดวกสบายนะ นี่เนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อ ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้กะสบายดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ